เฮ้ยปิดเทอมนะเบื่อจังเลยอ่ะพี่ฝน
น่าเบื่อจริงๆด้วยอ่ะพี่เอก
มันโล่งเกิน
แถวบ้านเราก็ได้แต่ปั่นจักรยานน่ะ
เราไปที่สนามกีฬากันดีกว่าไป
สนามกีฬาเหรอ
ใช่เผื่อมีอะไรให้ทำบ้างเล่นเบื่อแล้วอ่ะลองไปเล่นกีฬาดูบ้างดีกว่า
เล่นกีฬาพี่เอกเล่นเป็นด้วยเหรอ
โอ้โหเยอะแยะมานี่มานี่
ไปไหนอะ
สนามกีฬาไง
สนามกีฬาที่ไหนอะ
ก็สนามกีฬา
มันอยู่ตรงไหน
<laughs> อยู่ข้างหลังนี่ไงมาดิ
ตรงนี้มันธนาคาร
นี่สนามกีฬานี่สนามบิน
สนามบินสนามกีฬา
ใช
มีที่ไหนพี่เอกพี่ฝ่นไม่เคยเห็นมาก่อนเลย
นี่
โอ้ ใหญ่โต
นี่ ศูนย์กีฬาโทเปรีย
โอ้ใหญ่โตใหญ่โตว้าวใหญ่โตมาก
มาได้แล้ว
กำลังไปรอเดี๋ยวดิ
ช้าจริงๆเลย
เอาแล้วไม่ตามมาล่ะ
โหพี่ฝนช้าพี่เอกรออยู่ไงนี่มีให้เล่นต้องหลายอย่างเข้ามาเลย
แล้วมันเล่นฟรีหรือเปล่า
นี่พี่เอกเป็นสมาชิกเข้าได้เลย
เป็นสมาชิกแล้วพาเฟรนมาด้วยได้ใช่ไหมอ่ะ
ได้ดีก็คนที่อยู่ในไลท์โทเปียเนี่ยเข้าได้หมดทุกคนแหละ
จริงเหรอโอ
ก็พี่เอก้เป็นสมาชิกกันเด้อ
งั้นเราจะเล่นอะไรดีนี่หนีว่ายน้ำดีกว่า
<laughs> ว่ายน้ำเลยเหรอ
หนีว่ายน้ำโอ้ ว้าว ว้าว
เป็นไง
ว้าวยังกับ ยังไงอะสนามกีฬาที่เขาแข่งขันกันน่ะ
พี่เอกไม่ได้มาต้องนานแล้วรู้สึกว่าเขาจะทำแบบเหมือนสนามกีฬาโอลิมปิกเลยอะ
ใช่สุดยอดมากเลย
เฮ้ยเราขึ้นไปแข่งกันดีกว่าไป
แข่งเหรอแข่งอะไรอ่ะ
นี่แข่งว่ายมาเดี๋ยวพี่เอกขึ้นลู่ที่3แล้วกัน
งั้นพี่ฝนขึ้นลูกสองนะ
เอายังเอายัง
รอเดี๋ยวรอเดี๋ยว
พร้อมยัง
ยังไม่พร้อมเลย
พร้อมยังโหแล้วดูจอร์ด <laughs> ห่างชี้
จอร์จช่วยว่ายนะได้เลยพี่ฝนเรื่องว่ายน้ำมาจอร์จถนัดเดี๋ยวจอร์จเอาหางกระพือเอา
<laughs> พร้อมไหมยัง
<laughs> หางตีน้ำจอร์จ
เอานะ
พร้อม
3 2 1ไปเลยอุ้ยจอมนี่ไปแล้วอู้ทำไมพี่ฝนว่ายเร็วแท้
ไปแล้ว ไปแล้ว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 เย้ เอา 1 ใน
โอ
3 เฮ้ยต้องว่ายกลับ
้ นี่พี่เอกว่ายกลับมาแล้วโอ้โห
ต้องว่ายกลับ
ทำไมพี่ฝนว่ายเร็วแท้อ๋อพี่เอกลืมไปพี่เอกเดี๋ยว
มาแล้ว
ไปสลับปุ่มว่ายเร็วไว้นี่
ฮึบไปแล้ว เปียกไม่มีทางชนะพี่ฝนหรอก
พี่ฝนขี้โกงนะ
ขี้โกงอะไร ฮึบนี่เอาตกลงเขาให้เราว่ายกี่รอบเนี่ย
อ๋อขอค่อยขึ้นกระโดดใหม่
ให้ขึ้นกระโดดใหม่เหรอ
ใช่แล้ว
ขึ้นกระโดดใหม่หมายความว่า
ก็ขึ้นมาบนนี้ใหม่ไง
อ๋อต้องขึ้นไปกระโดดใหม่ว่างั้นเอาแล้วกระโดดทำไม
ฟึบ นี่ก็กระโดดแข่งไง
เอาแล้วเมื่อกี้คืออะไรอ่ะ
อ้าวว่ายไปกลับไงไม่ได้ว่ายไปกลับ
เอาเหรอพร้อมยัง
พร้อมยัง1 2 3
ไปแล้ววู้
โอ้ไปแล้วไปแล้วนี่นี่นี่
อุ้ยโอ้โหตีกันเชียง
เป็นไงเจอตีกันเชียงเข้าไป
ตีกันเชียงตีกันเชียง
ปั๊บ
ปุ๊บ
เรียบร้อย
แล้วไงต่อ
อ้าวมาอีกรอบหนึ่งรอบสุดท้าย
อีกรอบนึงเหรอ
ไงดูเป็นไงท่าตีกันเชียง
โอ้ดูท่าซะก่อน
สุดยอดไปเลยเห็นไหม
ปึ๊บ
เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
เอายังอ่ะ
ขึ้นผิดขึ้นผิดกลายเป็นกระโดดเฉยเลยพร้อมยัง
1 2 3ไปแล้ว
ไปแล้วฟึบนี่ว่ายไปแล้วครับ
อุ้ยอันนี้ว่ายท่าอะไรอ่ะท่าผีเสื้อ
โอ้พี่ฝนว่ายท่าผีเสื้อมาเลย
โอ้เร็วมากนี
อืม่
เป็นไง พี่ฝนชนะอีกแล้วพี่เอก
อืม
เฮ้ยเอาอย่างนี้ดีกว่าเราว่ายน้ำพี่ฝนนึกถึงอันเนี้ย ตัวอะไรนะมีปากเหมือนนกตัวสีดำๆอ่ะ
ตัวสีดำๆมีปากเหมือนนก
อยู่แบบหนาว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 อ่ะ
ตัวอะไรชะมดเหรอ
เฮ้ยไม่ใช่ มันอยู่แบบหนาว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 
หนาวหนาวด้วยเหรอ
เออหนาวหนาว
หมีขั้วโลกอะดี
หมีขั้วโลกอะไรมีปากเหมือนนกพี่เอก
ฮะ
เดี๋ยวขึ้นมาข้างบนก่อนดีกว่า
เออเหนื่อยอะมาว่ายกันอยู่ทำไม
หมีขั้วโลกที่ไหนมีปากเหมือนนก
<laughs> งั้นก็เป็น ไอ้นี่ไหม
อะไรอ่ะ
เพนกวินเพนกวิน
เออนั่นแหละที่จะบอก
อ๋อนกทักซิโดเหรอ
ใช่ <laughs>
เออไม่รู้ที่สวนสัตว์มีหรือเปล่าเราไปดูที่สวนสัตว์กันดีกว่าไป
โอเคโอเคไปทางไหนอ่ะ
ไปสวนสัตว์กันเหรอ ก็ออกจากตรงนี้ก่อน
ไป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 ตามเข้าไปตามเข้าไปจอร์จ
นี่แล้วก็ออกจากตรงนี้แล้วก็ออกไปข้างนอกนะสวนสัตว์จะอยู่ฝั่งซ้ายมือ
โอเคโอเคโอเค
ปั๊บ
ได้เลย เฮ้ยเราพูดโอเคไม่ได้นี่นาเราจะต้องพูดโอเช
เออ <laughs> โอเคอีกแล้วเหรอ พี่ฝน เรากลายเป็น นกเพนกวินไปแล้ว
แกวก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 
อ้าวนกเพนกวินมันไม่ได้ร้องกวิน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 เหรอ
มันร้องแกวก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 
พี่ฝนมั่วแล้ว
ไอ้ดูก่อนดูนี่ เฮ้ยดูท่าเดินก่อนอุ้ยน่ารัก
นี่เราจะมาเที่ยวสวนสัตว์ไม่ใช่เหรอ
อุ้ยน่ารักโอ้ย
เฮ้ย เรากลายเป็นสัตว์ไปเองซะแล้วว่า
เฮ้ยเรากลายเป็นนกเพนกวินพี่เอกดูดิ
อ๋อกลายเป็นนกเพนกวินเพนกวินเพนกวินเพนกวิ
เอ้าเดี๋ยวก่อนพี่เอก
น ฮะ
จอร์จหาย
จอร์จเหรอ ก็ฝากไว้หน้าสวนสัตว์ไม่ใช่เหรอ
เออใช่เนอะเฮ้ยพี่เอก เฮ้ยพี่เอกลองซูมเข้ามาดูข้างในดิซูมเข้ามาดูใกล้ๆดิ
ไกลขนาดไหนอะ
เนี่ยหน้าตาเราน่ารักเหมือนกันนะ
เพจใกล้มากเลยอะ
เนี่ยใกล้สุดๆเลยน่ารักมาก ดูดิพี่เอกตัวสีอะไรอ่ะ
เพจตัวสีเขียว
อ๋อเนี่ยเหรอ
ใช่
อ๋อหน้าตาแบบเนี้ยนะ
โอ้โหหล่อมากอะ หล่อสุดๆอะ
เดี๋ยวเฮ้ยเราไปทัวร์ในนี้กันดีกว่าไหนๆเราก็เป็นเพนกวินแล้วพี่เอก
พี่ฝนแบบไม่ธรรมดามากเลยนะจะงอยปากเขามีทั้งจะงอยปากบนจะงอยปากล่างด้วย
เออใช่นะ มาเร็วไปทัวร์
ฮะ
map กันดีกว่าดูซิว่าขั้วโลกเหนือใช่ไหม
คนโลกตายเปล่า
ขั้วโลกไหนอะเพนกวินอยู่
ใครว่าเหนือพิมพ์1ใครว่าใต้กด2นะครับ
มาเร็วไปดูซิว่าขั้วโลกเนี่ยเขามีอะไรบ้างสรุปว่าเรากระโดดลงน้ำได้เปล่าอ่ะ
พี่เอกเห็นเมื่อกี้เห็นน้ำอ่ะตกลงไปในน้ำแล้วก็ตัวแตกอ่ะพี่เอกกระโดดไปนี่ดีกว่าเอ้ย
เอ้ยโอ้พลาดต่อหน้าต่อตาฮึบนี่เอาล่ะ
ทำไมเพนกวินประเทศไหนมันตกน้ำแล้วมันตายเนี่ย
เรารู้แหละ แล้วแบบเฮ้ย
อ้าวพี่ฝนพี่เอกโดดไม่ข้ามอ่ะ
เดี๋ยว เฮ้ยกลายเป็นตัวสีแดงไปแล้วอ่ะ
พี่เอกกลายเป็นตัวสี
มันเปลี่ยนสีได้ด้วย
<laughs> เป็นสีดำไปแล้วอ่ะ
โอ้สุดยอด
โอ้โหต้องแบบไปสุดๆเลยอ่ะ
พี่เอก
เฮ้ย
เราต้องเกรงใจน้ำบ้างแล้วนะ
ฮะ น้ำบอกน้ำรอนานละ
น้ำรอนาน
เฮ้ยมา
เมื่อไหร่จะมาสักที
แควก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 อย่างเงี้ยเหรอ
มาแล้ว แควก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 
แควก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 น้ำบอกว่ามาได้แล้ว
ฮึบ มาแล้วโอ้โหก้อนน้ำแข็งเฮ้ยลื่นลื่นลื่นเฮ้ยลื่นลื่น
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเฮ้ย
เฮ้ย อะไรเฮ้ยลื่นลื่นโอ้โหเฮ้ยมันลื่นได้
มันสไลด์เดี๋ยวเฮ้ยใครสีน้ำเงินเนี่ย
เฮ้ยพี่ฝนกลายเป็นสีน้ำเงินไปแล้ว
เฮ้ยเราสีเดียวกันเปล่าเอาไม่ใช่พี่เอกสีดำ
สีเดียวกันเหรอ
นี่เราต้องไปอย่างนี้เราต้องไปอย่างนี้นี่
เฮ้ยมันลื่น
มันต้องสไลด์อย่างนี้พี่ฝนนี่ต้องสไลด์อย่างนี้แล้วก็ต้องหันไปทาง
เอ้ยโอ้มันลื่นโอ้
ยากแท้
โหมันยากยากยากเลยอันเนี้ยยาก
เฮ้ยพี่เอกกลับมาสีเขียวอีกแล้วน่าจะบอกให้
พี่ฝนสีน้ำเงินพี่เอก
นี่เราต้องแบบต้องหันหน้าไปทางที่เราจะกระโดดที่ฝน
อ๋อหันหน้าไปทางที่เราจะกระโดดใช่ไหม
อุ้ยโอ้โห
โอ้แบบนี้นี่เองอ๋อเข้าใจแล้วเราใช้นี่เอาหมุนเมาส์เอาใช่เปล่า
ใช่มันสโลว์ไม่ได้อะทำไงดีอะ
มันต้องไปเลยพี่เอกแบบนี้อะชึบ อะชึบ
งั้นเราต้องใช้ด้านบนช่วยแล้วแหละ
ถึงแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยตกอะมันสไลด์แล้วมันตกอะ
เดี๋ยว มีปั๊มน้ำมันขายเดี๋ยวนี้
ไหนอะ
มีน้ำมันขายเดี๋ยวนี้
เฮ้ยน้ำมันเชลอะ
มาเร็วเฮ้ยพี่เอก โอ้นี่ไง น้ำมันมันรั่ว
ไหนน้ำมันรั่วเหรอ
เนี่ยน้ำมันรั่ว
เฮ้ยเดี๋ยวพี่เอกกำลังเลี้ยงตัวเองอยู่บนนี้
อยู่ไหนแล้วอะ
เนี่ยสุดยอดแห่งการเลี้ยงตัวเองอยู่ข้างบน
มาแล้ว
เฮ้ยผ่านเฉย
ต้องรีบไปต้องรีบไปอยู่แถวนี้น่าจะไม่ดีอ่ะพี่เอก
โอ้น้ำมันเนี่ยเหรอ
น้ำมันมันรั่วฮึบโอ้เห็นไหม
น้ำมันรั่วน้ำมันดำปีเลยอะ
โอ้ เพนกวินโดนน้ำมันแล้วจะตายอ่ะดูดิ
อ้าวนี่ไงพี่ฝนโดนน้ำมันมานี่ไง
ตัวดำปิดปีเลยอ่ะ
เฮ้ยเดี๋ยว
ตัวดำหมี
เฮ้ย
อะไรอ่ะเฮ้ยมันวอลลัส
วอลนัทที่กินน่ะเหรอ
ไม่ใช่วอลลัสอะตัววอลลัสอะวอลลัสวอลลัส
พี่เอกว่าไม่ใช่แล้วมันร้องงั้น พี่ฝนนี่ก็มั่วเดี๋ยวน้องเขาก็จำไม่หรอกวอลนัทมันร้องวอลลัดวอลลัดอย่างนั้นมันร้องอย่างนั้นที่ไหนอะ
แล้วมันร้องไงอ่ะ
ไม่รู้ใครรู้ช่วยพิมพ์บอกให้ทีนะ จริงๆเหรอแล้วพี่ฝนเพนกวินมันร้องแควกๆจริงๆเหรอ
ไปแล้วไม่สนใจอะไรแล้วเฮ้ยโห
เอ้ยแล้วพี่ฝนไปน่ะของพี่เอกหาย
น้ำแข็ง น้ำแข็งแตกอ่ะ
<laughs> ใช้น้ำแข็งแตกอ่ะพี่ฝนทำไมทำอย่างนี้เนี่ย
ดูดิน้ำแข็งแตกอ่ะ
พี่เอกไปก่อนละพี่เอกนำหน้าละ
เดี๋ยวต้องรีบไป โอ้เขายังชั่วหน่อย
โอ้ ลาก่อยทุกคน
เฮ้ยพี่เอก มีเพื่อนเรามา
เพื่อนเรากำลังมา
ใช่เพื่อนเรากำลังมา
แล้วพี่ฝนไปทำไมอ่ะ เอ้า
ใครอะ ใครอะคือใครเหรอเอาน้ำเหรอ
พี่ฝนทำอะไร แล้วจะไปทำไมอ่ะ เอาน้ำผ่านแล้ว
นี่อะไรอะ
อุ้ยตายเลยโดนวอลรัสแล้วตายอ่ะ
วอลลัสเป็นคู่ปรับกับเพนกวินไงพี่เอก
แล้วมาขวางเราอย่างเงี้ยเราจะไปยังไงเราต้องแบบ
นี่เราต้องก็แบบกระโดดเฉียงๆว่ะ
กระโดดยังไงอ่ะ
โอ้โหอันนี้ยากอ่ะ โอ้
ทำไงอ่ะ
โดนไม่ได้ด้วยอ่ะ
โดนก็ไม่ได้ด้วยอึ๊บเอ้าแล้วจะไปยังไงเนี่ย
โอ้โหอันนี้คือยากเลยอ่ะ ฮึบไอ้ได้ออกมาทางนี้แล้ว
เดี๋ยว ไปได้แล้วเหรอ
มาตรงนี้โอ้โหแล้วมันต้องกลับมาใหม่เลยเหรอ
ทำไงอ่ะ
โอ้โห ยากไปเปล่า
เฮ้ยโห ไปไงอ่ะทุกคน
ฮึบต้องวนกลับมาไงพี่เอก
พี่เอกว่า
โหนี่คือยากมาก
พี่เอกจะแบบใช้ตัวเนี้ย shift lock ช่วย
ชิปล็อกเหรอ
ใช่กด shift lock on ไว้ก่อนนี่
เฮ้ยได้เข้ามาแต่แบบโหถ้าผ่านนี่คือแบบเก่งจัดเลยอะ
ฮึบ ไปยังไงอ่ะ <laughs> ไปยังไงเนี่ย
อุ้ยแล้วไปยังไงอะ
นั่นน่ะดิ <laughs> มันโดนมันก็แตกแล้วอะ
โอ้ โดนก็ไม่ได้อะวอลลัสอะ
ดำน้ำได้ไหมอะ โหทุกคน
โหอันนี้คือยากจัดๆเลยอะ
คือพี่เอกก็ไม่เก่งเรื่องของการกระโดดแบบนี้ด้วยนะ
พี่เอกข้างหน้ามีไข่เพนกวินด้วยอะ
เราไปไงอะเรา
ฝั่งปูนอะ
มีเติมอะไรไหมมีเติมอะไรไหม
มีไข่เพนกวินอะเราต้องรีบไปนะ
เฮ้ยมันไปไม่ได้พี่ฝน
กระโดดเฉียงๆอะโดนก็ไม่ได้อะ
เราอย่างนี้ได้ไหมเราแบบถอยหลังกระโดดอย่างนี้ได้ไหมอุ้ยโห
หือ
แขนไปโดน
เฮ้ยเอาไงอะ
ทุกคนเราจะตายที่วอลลัสนี่ใช่ไหม
เราโอ้โหไปไม่ได้เลยจริงๆนะเนี่ย
เอาชิปออกแล้วกันมันไม่มีประโยชน์กับเราละ <laughs> เฮ้ยน้ำไปได้อ่ะโห
น้ำไปได้เหรอ
น้ำเจ๋งมากอ่ะ
เดี๋ยว
เฮ้ยโดนไม่ได้เลยพี่ฝนแล้วมันแบบ
เฮ้ยน้ำไปไม่ได้เหมือนกัน
ขี่ไปไหมอ่ะ เฮ้ยโดดไงอ่ะทุกคน
มันกระโดดไปอย่างนี้แหละ
มีแบบ มีคนผ่านได้ไหมอ่ะ
เฮ้ยได้อยู่ อุ้ยโดนก็ตายอ่ะโอ้โห
เฮ้ยแล้วมันโดดกลับมายังไงมันโดดกลับมาไม่ได้อ่ะ คือถ้ามันชิดได้มันก็ยังรอดตายใช่ไหมล่ะ
ต้องให้เพื่อนไปก่อน
ไปไงอ่ะใช้โดดเหยียบเพื่อนเราก็ไม่ได้อ่ะ
โอ้โหนิดเดียวก็ไม่ได้พี่เอก
เฮ้ยมันต้องแบบอย่างนี้เลยเนี่ยซูมอย่างนี้เลยนะซูมซูมนะ ซูมอย่างนี้เถอะฟึบ
เออหือเฉียวแขนนิดเดียวก็ไม่ได้โอ้โหมันมีตั้งหลายด่านหลาย step แล้วอย่างนี้เราจะไปยังไงล่ะเนี่ย
พี่ฝนพี่เอกเกิดมาพี่เอกก็ตาย
เออหือ
เฮ้ยอะไรอ่ะ
ยากจัด
แล้วไข่เราอยู่ข้างหน้านั่นแล้วแท้ๆมีแบบ
โอ้ my god
มีให้เติมอะไรไม่อยู่แถวนี้
ไม่มี
<laughs> ไม่มีเลยเหรอ โหเขาออกแบบด่านมายังไงเนี่ย
โอ้โหอันนี้คือแบบคือไม่ให้เราผ่านใช่ไหมคือตั้งใจไม่ให้เราผ่านใช่ไหม แถมข้างหน้ามีหมีขั้วโลกอีกต่างหากดูดิเห็นเปล่าข้างหน้าปู๊ดเลยอ่ะมีหมีขั้วโลกด้วย
ไหน พี่อยากไปหาหมีขั้วโลกแล้วอะ เราแบบไปข้างๆได้ไหม
อันนี้คือบินไปได้ไหมเนี่ยบินได้ไหม
มันผิดธรรมชาตินะมันต้องว่ายน้ำได้สิเราพุ่งชนตรงกลางเลยก็ตายอยู่ดี
ก็ไม่ได้
เฮ้ยมันเคยมีคนผ่านด่านนี้ไหม
เออหือ ต้องให้เพื่อนๆมาลองดู
เฮ้ยน้ำแบบไปได้ถึงอันที่สองอ่ะ
อือหือไม่ได้อ่ะพี่เอก
อ้าวโหพี่เอกอุตส่าห์เหยียบเศษพี่ฝน
มันเกินความสามารถของพวกเราหรือเปล่าเนี่ยโอ้
<laughs> ไม่ผ่าน เฮ้ยพี่เอกโดดได้แล้วพี่เอกโดดได้แล้วหนึ่งอันอ้าวตาย
ตัววอลรัส ตัววอลรัสอะปกติเขาจะกินเพนกวินนะป่ะกินไหม
กินทุกอย่างเปล่าแต่ว่าโดนไอ้นี่กินอย่างเดียวโดนวานอ่ะ
เออหือ
ใช่ไหมโดนฉลามวานล่าอย่างเดียวเอง
โอ้ไม่ผ่านแน่เลยอะ
เฮ้ยทุกคนมันโดนก็ไม่ได้อ่ะ
เออทุกคนมีใครผ่านด่านนี้ถือว่าเป็นสุดยอดคนเก่งแบบเล่นเกม obby เลยนะ
<laughs> นี่มากองรวมกันตรงนี้ 3-4 ตัวเลย เฮ้ย ทำไมอ่ะ
เออหือ จริงๆแล้วอะถ้ามันไม่โดนตัววอลรัสอะถ้ามันสามารถโดนตัววอลรัสได้สิเราก็ไปได้
ว่าจะกระโดดยังไงโดดไม่ให้โดนตัววอลรัส
ไปไม่ได้อย่างเงี้ย
โดดอย่างเงี้ยเหรอ
เออหือโดนเฉียวเฉียวเฉียงเฉียงก็ไม่ได้พี่เอก
เหรอ เฮ้ยน้ำกระโดดได้อ่ะ
เออ เออ
เราไปทางอื่นได้ไหม
ไม่มีทางไปแล้ว
โหแล้วแบบไม่มีเติมอะไรเลยเหรอ
เออหือนี่ไงมันไม่ได้อะจริงไม่ได้จริงๆทุกคน
โอ้ โนเติม ตัวแตก
มันจริงๆอะมันเข้าไปได้แล้วทีเนี้ยมันโดนผนังใช่ไหมก็ตายใช่ปะล่ะ
อืม
โอ้สรุปว่าสงสัยเราคงเป็นเพนกวินที่แบบไปไม่ถึงไข่แล้วล่ะพี่เอก
มันเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วเพราะว่าเพนกวินน่ะตายปีหนึ่งหลายพันตัวเลย
ใช่แล้วล่ะเอาเป็นว่าถ้าเพื่อนๆคนไหนนะคะที่ไปสวนสัตว์นะแล้วพบเจอเพนกวินนะเราก็ต้องช่วยดูแลเขาช่วยอนุรักษ์เขาและที่สำคัญนะเราก็ต้องช่วยดูแลโลกของเราด้วยนะไม่ให้มันแบบโลกร้อนใช่ไหมพี่เอก
เออแล้วมายืนทำอะไรอยู่ตรงนี้นี่
ต้องทิ้งขยะให้เป็นที่ไงบอกเพื่อนๆว่าถ้าเราแบบจะอนุรักษ์เพนกวินอะไรพวกเนี้ยอนุรักษ์สัตว์อนุรักษ์โลกอ่ะเราก็ต้องช่วยๆกันใช่ไหม
อืม แต่จริงๆอะพี่อยากจะมาดูเพนกวินไม่ได้มาดูแล้วมาเป็นเพนกวินอย่างนี้นะ <laughs> เกิดอะไรขึ้นเนี่ยทุกคน
เอาอย่างนี้ดีกว่าเรากลับบ้านกันได้ยังอ่ะพี่เอก
เออแต่จะกลับยังไงอะ
เอาเดินกลับนี่ไงปะ
ไปทางเนี้ยเหรอโอ้โหนี่แกล้งกันมาเนี่ย
เออเดินกลับ
<laughs> ยังไงเนี่ย
เดินกลับบ้านเร็ว
เดินกลับอะไรอ่ะพี่ฝนเลื่อนไปแล้วมันก็แบบมันก็ไหลแล้วอะ
มันก็ไหลไปอะดิพี่เอกไปแล้วนี่ไง
เออดูดิ
พี่ฝนตามไป นี่ไงเดินกลับบ้าน
ยา
เดินกลับบ้าน เฮ้ยเพื่อนอย่ามาเพื่อนอย่ามาอึ๊บไอ้
แล้วมันไปยังไงได้อะตรงนี้ไปยังไงอะแบบมีคนผ่านไหมอะในโลกเนี้ยเติมก็ไม่มีอะ
นี่ ไปเร็วกลับบ้านกัน
ทำไงดีอะพี่ฝน พี่กับอยากลงว่ายน้ำไปเลยนะจะบอกให้เนี่ย